ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า วิวโหดมาก แล้วเราสามารถเดิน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 ตอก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 ไปอย่างเงี้ยได้ปะเขาบอกว่ามันคือ Thai curry with rice ระหว่างทางที่กำลังขึ้นเขาเจอคนไทยเราลื่นลื่นจริง เหนื่อยเจ็บนิ้ว
อุ๊ยนี่คือยังไม่กดยังไม่พี่ออฟยังไม่ต้องกดถ่ายก็เห็น ยังไม่ต้องกดถ่ายก็เห็น
Morning ครับทุกคน เช้าวันใหม่แล้วตื่นมาท่ามกลางสายฝนโปรยปราย แล้วก็มาใช้บริการห้องอาหารของโรงแรม Hotel Vik อะไรก็ไม่รู้ อ่านยากๆ เฮ้ย แต่ว่าลายอาหารที่ไอซ์แลนด์คือดีอ่ะ ที่นี่ก็ดีอีกแล้ว ดูดิ ที่เราตักมา คือที่บอกว่าดีเนี่ย อย่าเทียบกับประเทศไทยนะทุกคน ดีแบบถ้าเทียบกับยุโรป ดูดิ นี่ของเพื่อน คือถ้าเทียบกับบรรดายุโรปอะที่นี่โอเคเลยนะ ยุโรปที่อื่นมันจะแบบมีแค่ขนมปังง่อยๆโยเกิร์ตอะไรเงี้ย แต่ที่นี่คือแบบมันหลากหลายแล้วมันเยอะอยู่พอสมควร happy แล้วตอนเช้าไม่ต้องหาอะไรกินที่อื่น แล้วก็ข้างนอกคือฝนตกลมแรงมาก ไม่รู้เหมือนกันว่านี้จะเที่ยวไง หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะครับ เมื่อกี้ก็ไปนอนเล่นอัดคลิปทำงานอยู่ในห้อง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าฝนหยุดแล้ว ก็เลยพร้อมที่จะออกเดินทางต่อ แต่ว่านี่เป็นเมืองในม่านหมอกอยู่ตอนนี้ คือฟ้าตรงกันข้ามกับเมื่อวานเลยนะ นี่เทียบกับเมื่อวานให้ดู ปิ้ง ส่วนวันนี้คือครึมมากดูสิ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป Black Sand Beach กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้มันจะมีจุดเที่ยวอยู่เป็นแบบหน้าผาชื่อยากๆหน่อย เดี๋ยวไปดูกัน
เริ่มมีคนงอแง <laughs> เริ่มมีคนจะกลับแล้วเพิ่งออกมาซ่าห้านาที
เพราะว่าทุกคนดูระหว่างทาง คือเราขับเข้าไปในหมอกอะคือมันมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่าง เฮ้ย เริ่มเห็นแล้ว
เออ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าจะเห็นอะไรไหมข้างหน้า ทุกคนมาถึงแล้ว ไอ้ที่เห็นว่าเหมือนไม่มีคนมา นี่เขาไปอยู่ข้างในจ้ะ ดูรถลืมฝนตกก็ไม่หวั่น Reynisfjara Black Beach อ่านถูกว่าก็ไม่รู้ป่ะ เดินไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อจะถ่ายรูปกับหน้าผาตรงนี้ทุกคนนะ ทุกคนก็คือมาต่อแถว และนี่คือจำนวนคนที่มาที่นี่ทั้งหมด ในรูปดูแบบไม่มีคนใช่ป่ะ นี่ของจริงเป็นอย่างนี้จ้ะ คนเพียบ นี่ทุกคนคือมุมที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเห็นทั้งเขาลูกนี้ใช่ป่ะ แล้วต้องเห็นไอ้แท่งๆสองแท่งนั้นด้วย แต่ว่าเวลาถ่ายรูปอ่ะคือมันไปไม่ถึง เพราะว่าน้ำมันขึ้นตอนนี้มันลงไปถ่ายตรงนั้นไม่ได้ไง เนี่ยคือมุมนี้แหละ ถ่ายคลิปไว้ก็แล้วกันนะ ไปละ ไปที่อื่นต่อ บ๊ายบาย ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า หลังจากที่เราไปเที่ยวไอ้เขาเขาเมื่อกี้มาแล้วนะ แล้วก็หาดทรายดำ Black Sand Beach มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาแวะกินเครป ซึ่งเป็นเครปเจ้าเดียวที่ดัง เพราะมีเจ้าเดียวด้วย แล้วตอนแรกอ่ะตลกมาก คือทุกคนนึกว่าตรงนี้คือร้านเครปขาวๆ ไม่ใช่จ้ะ อยู่นี่ นี่ เป็นเหมือนแบบเป็นเพิงเล็กๆ แค่นี้ แล้วเขามีเมนูแค่ประมาณ สาม อย่างเท่านั้น คือ Nutella banana แฮมชีสแล้วก็มอสซาเรลล่าอะไรสักอย่าง แล้วก็ coffee กาแฟ มีแค่นี้ จบ เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะเป็นไง ทุกคนหลังจากที่เราพักกินข้าวเที่ยงไปเมื่อกี้ ซึ่งกินร้านเดิมก็เลยเลิกรีวิวแล้ว ตอนนี้เรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะ ชื่อชื่อขึ้นต้นด้วยตัวดีอ่านยากมากดีโลเฮอะไรสักอย่าง แต่ที่ดีกว่าคือฟ้าเปิดแล้ว โอ้ <laughs> สะดุดฟ้าเปิดอุ้ยสะดุดรักหนุ่มไอซ์แลนด์ ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้ว เปิดนานๆหน่อยนะลูกนะ ช่างต่างจากเมื่อเช้าเหลือเกินไปเดี๋ยวไปดูที่เที่ยวข้างในกัน นี่คือทางเข้าเหรอทุกคน เดี๋ยวยังไง มันต้องยังยังไง เห็นเขาเดินไปตรงนั้นกัน อ่ะ ไปด้วย ไปกับเขาด้วยไป อ๋อ มันคือเหมือนดูมุมสูงมาทางนี้ เหมือนดูมุมสูง ทุกคนวิวโหดมาก วิวโหดมาก วิวโหดมาก ทุกคนดู โห ทุกคนสรุปที่เราเดินมาเนี่ยถูกแล้วนะ เพราะว่าจุดแลนด์มาร์คเขาอยู่นี่ เมื่อกี้ก็คือวิวใช่ป่ะ แต่ว่าจุดแลนด์มาร์คเขาอยู่นี่ นี่ สุด แล้วฟ้าเปิดเป็นใจมากตอนนี้ แล้วเราสามารถเดิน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 ตอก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 ไปอย่างเงี้ยได้ปะไม่ได้เนาะ ทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไอซ์แลนด์ใช่ปะคือตอนที่มาเราก็พกนี่มาด้วย กาวิสคอน อันเนี้ย ไม่ได้tie-in หรือไม่ได้โฆษณานะ คือพกมาจริงๆ เพราะว่าเวลามันต่างจากเมืองไทย เจ็ด ชั่วโมงใช่ป่ะ อาหารการกินอะไรเงี้ยมันงงไปหมดก็เลยพกกาวิสคอนมาด้วยมาเผื่อไว้ ปรากฏพอมาถึงที่นี่ก็ได้รับข่าวดีจากพี่ๆ แบรนด์กาวิสคอนนะครับ ว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก เราจะไปกันต่อผมอ๊อฟชัยนนท์นะฮะ เป็นพรีเซนเตอร์กาวิสคอนต่อไปในปีหน้า สองพันยี่สิบหก และ และเหนื่อยอยู่บนเขา และยอดขายกาวิสคอนดีมากๆ ดีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะไปกันต่อ ขอบคุณกาวิสคอนด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจแล้วก็ให้เกียรติขนาดนี้ ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับเกียรติจากทางกาวิสคอนนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าลุยกันต่อ นี่ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารไอซ์แลนด์ คือมอสอยากเรียกเขาเป็นภาษาไอซ์แลนด์ในการสั่ง
เดี๋ยวจะจะสั่งอาหารเป็นภาษาไอซ์แลนด์ Ég vil panta mat เนาะ ไอ
ให้กินพิซซ่าเธอจะได้กินได้
คือตอนนี้ทุกคนเราอยู่ในร้านอาหารไอซ์แลนด์ซึ่งรอคิวมาได้ประมาณแบบ ยี่สิบ นาทีอะคิวแบบคนเยอะมากแต่ว่าร้านคือน่ารักมากนะ แล้วก็เราดูเมนูมาแล้ว ซึ่งประหลาดมากมันมีมัสมั่นด้วย
เอาเนื้อออก
Ég vil panta mat
เลือก signature ฝั่งนี้หน่อย
Chicken salad สำเนียงแปลก
อ่า rice curry
อันนี้ chicken salad
กินก่อน
อันนี้พิซซ่า
จะกินเลยปะ
เปปเปอโรนี่
ถ้ากินเลยเดี๋ยวจะได้พี่เบ
แกะน่ากินมากทุกคน medium และอันนี้ตกใจว่ามีข้าว เขาบอกว่ามันคือ Thai curry with rice ไทยหมู เดี๋ยวมาดูเป็นไง มอสจะลองแล้ว
มันมันเป็นฟักทองปะเขาเรียกว่า
สับปะรด
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดไหนลองอาหารไทยในร้านอาหารไอซ์แลนด์สิ ให้มอสลองก่อนเลย
อืม
เป็นยังไง ซุปมันเป็นยังไง มัสมั่นไหม
มัสมั่นมัสมั่นบ้านเรา
แกะทุกคนแกะ ทุกคน Good morning วันนี้เรากำลัง <laughs> กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อย วันนี้เราจะย้ายเมืองแล้วนะ เราออกจากเมืองวิกไปที่น้ำตกสวาติฟอส ซึ่งตอนนี้เราจะไปทางทิศตะวันออกของเกาะไอซ์แลนด์แล้ว ซึ่งวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ขับรถค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าเราใช้เวลาอ้อยอิงอยู่ที่เมืองวิกมา สอง วันแล้ว วันนี้น่าจะขับรวมๆกันเนี่ยมีประมาณสัก สี่ ห้า หก ชั่วโมงเลยแหละ แล้วก็ไปที่เที่ยวประมาณ สองสาม ที่ แล้ววันนี้ก็จะไปนอนเมืองฝั่งตะวันออกของไอซ์แลนด์บ้าง อากาศก็สลัวสลับกับฟ้าใส ขับยาวๆ route แรกวันนี้ประมาณชั่วโมง สี่สิบ จะไปถึงที่แรกนะครับ ทุกคนแล้วตอนนี้เราแวะข้างทางเนี่ยเพราะว่าข้างทางมันเต็มไปด้วยมอส เยอะแบบเยอะมากทั้งสองข้างทาง นี่คือขับมาไกลมากนะ ถึงจะมีที่แบบไหล่ทางที่จอดได้จริง ๆ อะไรเงี้ยเราถึงจอด ซึ่งปรากฏก็ยังมีแบบเยอะแบบโคตรเยอะเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่ามันเยอะขนาดไหน ทุกคนดู
คือการเติมน้ำมันแต่ละปั๊มก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคน มันก็คือจะแบบเนี้ยพี่ออฟก็ต้องมาเริ่มใหม่
แต่พี่คิดว่ามันน่าจะตัดเองเวลาที่ใกล้เต็มถัง
เออ
เดา ก็ไม่เคยเป็นเด็กปั๊มเหมือนกัน อุ๊ย นี่ไงมันตัดเอง
แต่น้ำมันที่เติมคือน้ำมันนี้นะ เก้าสิบห้า ออกเทน
เขาให้เติมสีเขียวเขาบอกมาแล้ว นี่
อ๋อ โอเคเขาแปะอยู่ อ่ะ มันเด้งออกแล้วพี่ออฟเนี่ยเห็นปะอีปุ่มสามมันเด้งออกแล้ว
อ่า เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคและนี่คือระหว่างทางที่เราจะไปสวาติฟอส สวยมาก วิวสวยมาก จะไปถึงไหมเนี่ย น้ำตกสวาติฟอส ทุกคนดูระหว่างทาง คือสวยมาก ดูมีน้ำตกไหลลงมาจากตรงนู้นนี่ตึ้ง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 แล้วดูตรงนี้ เป็นแบบลำธารเขามีป้ายแปะไว้นะทุกคนว่าเป็น private water นี่คือ private เหรอ น้ำในสวนหลังบ้านของตัวเองเนี่ยเหรอ เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงนู้นนะ ที่มันเป็นชันๆ นิดนึง คนดู นี่คือมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ มันแบบมันคือข้างทางอะข้างทางแบบข้างทางจริง ๆ ไม่ได้อยู่ในที่เที่ยวไม่ได้อยู่ในอะไรเลย ข้างทางของไอซ์แลนด์เป็นแบบนี้ เกินไปมาก โห เกิน ถึงแล้วทุกคนแต่ว่ายังต้องเดินเข้าไปอีกนะ แต่ว่าต้นไม้มันเป็นสีเหลืองหมดเลยอะดูดิ อันนี้ก็เหลืองนะ แต่ไม่ใช่ต้นไม้
จะเป็น อ๋อ น้องเหรอ เหมาะมากชุด
นี่ โอ้โห ดูทุกคน ดูเขาตรงนั้นดิ เหลืองไปหมดเลย เหลืองเหลืองแดงแดง สุดลูกหูลูกตานะ ทุกคนแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาน้ำตกสวาติฟอส ซึ่งไอโบสถ์แรกอะจำได้ว่าที่เราถ่ายอะโบสถ์นั่นแหละ คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากน้ำตกสวาติฟอส และแท่งหินที่เป็นลาวาไหลมา เดี๋ยวไปดูของจริงว่าตรงน้ำตกสวาติฟอสเนี่ยเป็นยังไง โบสถ์มันก็เลยทำเป็นแท่งๆ เป็นลาวาไหล เหมือนเป็นน้ำตกไหลอะไรเงี้ย แต่ประเด็นคือต้องเดินเข้าไปโลครึ่งนะ และเราก็เหลือกันสองคนแล้วอ่ะ
ใช่เหลือแค่สองคน พี่เบนเห็นว่าต้องเดินคือชีหยุดเลย
<laughs> พี่เบนกับพี่แมนไปรออยู่คาเฟ่แล้ว
ใช่
เราค่อยๆเดินไป กิโลครึ่ง นี่ดู โอ้โห สวย เริ่มแล้วทุกคน เริ่มเริ่มเดินขึ้นเขาแล้ว เดินขึ้นเขา นี่
โอเค
ให้ทุกคนดู ระหว่างทางที่กำลังขึ้นเขา เจอคนไทย
อ๋อก็คือไม่ได้อยู่ไทย
สัมภาษณ์งานกัน ระหว่างขึ้นเขา
แล้วอยู่ที่ไหนอยู่
หนึ่งจุดสองกิโล ขึ้นไปครับ โอ้
เนี่ยขับรถมา
ใช่ ทุกคน ระหว่างทางก็มาเจออันนี้ก่อน แต่อันนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะ อันนี้เขาบอกเป็นอันเล็ก สวยมาก ตัดกับใบไม้เปลี่ยนสีดูดิ ทุกคนทุกคนเริ่มเห็นแล้วนู่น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 แต่ว่า <laughs> แต่กว่าจะไปถึงนี่ต้องเดินไปอีกเดินอ้อมไปนู่น
อะไร เริ่มเห็น
เหมือนเดินเทรลอะเริ่มร้อนแล้วนี่ ถอดผ้าพันคอแล้ว คือมีประสบการณ์
มีประสบการณ์ค่อนข้างช่ำชองค่ะ สามารถแบบเดินได้เลยแบบเลิศ
<laughs> เหมือนหรือต่างกันยังไงกับเชียงดาว
เชียงดาวเนี่ยคืออากาศคล้ายๆกัน แต่ว่าเชียงดาวคือจะต้องเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ อันเนี้ยคือจะเป็นแบบเห็นท้องฟ้าหมดเลย แล้วก็มีแต่ต้นไม้ที่แบบไม้ล้มลุกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีไม้ยืนต้น นี่ความรู้พฤกษศาสตร์ ใช้คำศัพท์ <laughs> ให้ดูมีความรู้หน่อย
เลิศ ทุกคน จุดนี้ก็พอเห็นแล้วนะแต่มันยังไกลเกินนู่นเขาเดินลงไปตรงนู้นกันนะไปเราไปกันต่อครับทุกคนนี่คือระหว่างทางที่จะไปที่น้ำตกนะไม่คิดไม่ฝันว่าเราต้องมาเดินเทรล เอาใจช่วยเราด้วยทุกคน
ทุกๆอุทยานหรือทุกๆแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ยนี่ยอมใจคนทำทางมากกว่าเราจะเดินเข้ามา
เอาใจช่วยเราด้วยทุกคนเอาใจช่วยเราด้วยทุกคน
อุ้ยพี่ออฟ ลื่นเป็นไงไหมครับได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เห็นปะทุกคนทางมันลื่นมากต้องแบบค่อยๆเดินเลย
ทุกคนแล้วเมื่อกี้เราลื่นลื่นจริง ไม่เจ็บก้นเลยนะแต่เจ็บมือตอนนี้เพราะเอามือลงแต่ก็มาถึงจุดแรกแล้วอันนี้เราอยู่บนสะพานนะทุกคนนะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆทุกคนมาถึงแล้ว เหนื่อย เจ็บนิ้ว มาถึงแล้วจ้าได้เห็นกับตาเนื้อ ทุกคน we did it
Yes
เราทำได้เรากลับมาแล้วเหนื่อยเจ็บนิ้วเรากลับลงมาด้านล่างแล้วสุดหัวเข่าตอนนี้สุดแล้วตอนนี้นิ้วที่ล้มเมื่อกี้บวมไปเนี่ยฉันดูดินิ้วอ้วนเลยแต่ก็ยังดีกว่าเจ็บหลังเจ็บก้นนะคิดในแง่ดี
พี่ชิด ใช่ แล้วเราจะไปกินอะไรกันดีเพราะว่าตอนนี้เริ่มได้กินอาหารมาละพี่เบนน่าจะอิ่มไปละ
ด้วยสภาพเราสองคนต้องกินตรงนี้แล้วแหละ
อืม
ลงมาถึงข้างล่างก็ต้องเติมพลังหน่อยนะทุกคน หิวไม่ไหวแล้วตอนนี้ เติมพลังก่อนกินเลยดีแซนด์วิชซุปของหวานกาแฟหมดแล้วทุกคน
มึง
ซุปมะเขือเทศกับ
ที่ไปนั่งแทน
แซนด์วิชเบคอน
กุญแจอยู่ในกระเป๋ามึงละ
ด้วยความหิวตอนนี้เราก็ไปกันต่อโจกูซาลอน Diamond Beach รออยู่นะครับเราจะไปที่โจกูซาลอนนะครับ Diamond Beach ที่นี่เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งตลอดปีนะมันจะลอยลอยอยู่ ขาวๆโพลนๆเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะแต่ว่าระหว่างทางตอนนี้ฝนตกหนักมากดีที่เมื่อกี้ไปขึ้นเขามาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยถล่มสภาพ นี่แค่ เดินมาขึ้นรถ ทุกคนครับหลังจากที่เมื่อกี้เดินทางมาก็มาถึง Diamond Beach หรือว่าโจกูซาลอนแล้วนะครับต้องเดินเข้าไปนะจริงๆเมื่อกี้ระหว่างทางมันก็มีเหมือนแบบเล็กๆที่หนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้แวะนะเพราะว่าเราต้องทำเวลาหน่อยแล้วก็มานี่เลยคือภูมิประเทศมันเหลือเชื่อมากนะเดี๋ยวให้ดู map ก่อนโจกูซาลอนหรือว่าวัดนาโจกุน National Park นะครับเราต้องเดินเข้าไปเจอเนี่ยไอ้พวกน้ำแข็งที่มันลอยๆอย่างเงี้ยเราจะเดินเข้าไปกันนะ เราลงเมื่อกี้นี้มันไกลเกินไปนะเราก็เลยขยับมาจอดอีกที่หนึ่งซึ่งเราเห็นแล้วก้อนน้ำแข็งเห็นปะมันเป็นก้อนสีฟ้าๆดำๆนู่น แต่ตอนนี้ต้องเดินไปที่จุด viewpoint นะเพื่อไปดูเนี่ยก็ต้องเดินตามทางขึ้นไปแล้วก็มีข้อห้ามไว้อยู่ว่าห้ามทำอะไรบ้างนะครับ หมอเดินขึ้นเขาอีกแล้ว
ใช่แต่เราชินแล้วแหละเพราะเราเดินบ่อยแต่ว่าบางคนที่ไม่ค่อยได้เดิน
<laughs> ตอนนี้เราจะนั่งเรือเข้าไปดูใกล้ๆนะทุกคนนะ แบบนี้ซื้อตั๋วก่อน มันมีสองแบบนะทุกคน มีแบบนี้ Amphibian กับ Zodiac Tour แล้วแต่เราจะเลือกนะ ซื้อตั๋วมาแล้วนะทุกคน สรุปเราก็เลือกแบบ Amphibian นะ มันใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีต่อหนึ่งรอบ แล้วเขาก็จะมายืนรอกันตรงนี้ นี่ ซึ่งต้องมายืนรอก่อนถึงรอบประมาณ ห้า นาที เมื่อกี้เขาบอกว่าของเราคือรอบสามโมงยี่สิบนะ ตอนนี้มันสามโมงตรงก็รออีก ยี่สิบ นาที ส่วนแบบ Zodiac ที่เข้าไปใกล้ๆเนี่ย fully book จ้ะ วันนี้เต็มไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละ ราคาอยู่ที่คนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไทยโดยประมาณนะครับ ส่วนในแบบ Zodiac แพงมาก คนหนึ่งประมาณแบบ สี่พัน กว่าบาท แล้ว Zodiac ต้องแต่งเต็มแบบนี้ Four
Four people. Okay, you can go.
Thank you.
Please have a seat.
<laughs> ไม่ได้ยินเลย ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว
ลงน้ำ
ลง ลงทะเล ทุกคน ลงทะเล ทุกคนหลังจากที่เราขับรถมานานเกือบสามชั่วโมงก็มาถึงที่พักที่เมืองที่อ่านชื่อยากมาก จนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเมืองนี้อ่านว่าอะไร แต่ว่าทั้งเมืองคือเล็กมาก แล้วก็มาถึงคือเหลือร้านอาหารทั้งเมืองอยู่แค่สองร้าน ตอนนี้มาที่ Airbnb แล้ว ซึ่งนี่ห้องทั้งหลาย ซึ่ง Airbnb กับโรงแรมกับร้านอาหารผูกมัดมาก ผูกขาดมากเพราะว่าอยู่ด้วยกันหมด ครัวครัว และวันนี้เราจะล่ำลากันไปด้วยบะหมี่กึ่ง เฮ้ย ดูดิ มาถึงบ้าน Airbnb ก็ม
เริ่มีเลย เสียดายน้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตปิด ไม่งั้นเราจะได้ทำหมูมะนาว พี่เบนจะทำหมูมะนาว
ตอนนี้เราก็เลยเป็นบะหมี่กึ่ง
ใช่ แต่ว่าก็จะเพิ่มความเป็น chef's table ก็คือเราจะทำเป็นไข่ออนเซน
เฮ้ย
เฮ้ย จริงๆของพี่เมนก็เป็นไข่ออนเซนนะ
เฮ้ย
นี่
ไม่ธรรมดาว่ะ
บะหมี่กึ่งต้มยำกุ้งไข่ออนเซน เลิศ นี่ ส่วนทางนี้กินไปแล้วจ้า เพราะว่าจริงๆไม่ใช่นะ คือมันอาหารฝรั่งมาหลายมื้อแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ที่ไปกินเนี่ยมันก็ได้บางอย่างเนาะ
เนาะ
พิซซ่ามันก็อืมมันไม่ถูกปากนะ พอเข้าที่พักก็เลยซะหน่อย พกบะหมี่กึ่งมาตั้งหลายอย่าง ขอบคุณครับน้องมอสมาจุก
ชิม
หืม ต้มยำกุ้งที่ใช่ <laughs> เราก็จะลาวันนี้ไปด้วยคลิปกินบะหมี่กึ่งต้มยำกุ้ง และเดี๋ยวอาจจะกลับมาถ้าเจอแสงเหนือบาย อุ้ยแสงเหนือมาหน้าบ้าน
เหมือน มาหน้าบ้านเลย
แสงเหนือมาหน้าบ้าน ทะลุเมฆทะลุเมฆคือวันนี้มันเป็นวันที่ค่า เค พี สูงสุดตั้งแต่เรามาไอซ์แลนด์ทุกคน เค พี เจ็ด แต่เมฆเยอะ แต่เมื่อกี้ดูในแอปอ่ะมันมีคนที่ไอซ์แลนด์เห็น เราก็เลยลองออกมาส่องที่หน้าบ้านปรากฏเขียวจริง
อุ้ยนี่คือยังไม่กดยังไม่พี่ออฟยังไม่ต้องกดถ่ายก็เห็น ยังไม่ต้องกดถ่ายก็เห็น
มันจะมุมเมฆมันบังอยู่
เมฆมันบัง
เดี๋ยวนะ
อรุณสวัสดิ์จากเมืองที่อ่านชื่อยากๆทุกคน ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อไปอีก สามชั่วโมงครึ่งเกือบ สี่ ชั่วโมง เราจะขึ้นไปทางเหนือของเกาะไอซ์แลนด์แล้ว นี่เราก็เอากุญแจมาคืนที่โรงแรมนะฮะ ประเด็นคืออะไรปะเราจอง Airbnb เป็นบ้านมา แต่ต้องมาเอากุญแจที่โรงแรมนี้ แล้วก็ขับวนไปนิดนึงบ้านจะอยู่ข้างหลัง ก็เราก็จะได้บ้านทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็โอเคครับ เมื่อคืนก็หลับไปตอนไหนยังไม่รู้เลย คือแบบเหนื่อยมาก ขับรถแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ขับไกลกว่าเดิม เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้ที่นี่ก็ฟ้าเปิด แล้วก็ปิด ส่วนเมื่อคืนแสงเหนือเห็นแวบเดียวเนี่ยคือค่า เค พี สูงมาก แต่สุดท้ายเมฆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดึกเมฆก็ไม่ลดลงเลย ค่า เค พี เจ็ด ไม่ช่วยอะไรเห็นแบบแวบๆเขียวๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่เท่าครั้งแรก เดี๋ยวรอลุ้นในวันต่อไปครับ โอ้โหทุกคนดูระหว่างทางขับวนรอบเกาะน้ำตกช่ำและฝนก็ตกช่ำ
ก็จะมีทวีปต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีทางตาตอนเหนือเป็น feel ประเทศอ่ะ มีทางตอนเหนือมี King's Landing King's Landing คือเมืองหลวง
มอกำลังเล่า Game of Thrones
ที่มันมาแข่งแข่งกันบ้างแล้วส่งตัวแทนมาแข่งแข่งป่ะ
ไม่ใช่อันนั้น
อ่าผิดอีกอัน
Hunger Game
อ่ะ
เอออันนั้นจะเป็นแบบสม
อ่ะต้องบอกก่อนที่ที่น้องจะเล่าเพราะว่าเพราะว่าเขาถ่ายที่นี่
ตัวแทนเขต เขามาถ่ายที่ไอซ์แลนด์เยอะเหมือนกัน
เออ
location หลักเขาอยู่นี่ แล้วเรื่องอ่ะมันจะเปิดที่ตระกูลสตาร์กเป็นตระกูลที่ปกครองทางตอนเหนือ แต่มันสนุกมากคือมันมีแบบการแย่งชิงบัลลังก์หักเหลี่ยมเป็นแบบกลเกมการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันถึงชื่อ Game of Thrones
Thrones
นี่เป็นคลิปที่ยาวที่สุดในทริปนี้ของพี่ ทุกคนตอนนี้เรามาแวะจุดชมวิวนะ ชื่ออะไรสักอย่างเดี๋ยวพาไปดู เหมือนเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ทุกคน แต่ดูข้างหลังดิ วิวมันเป็นอย่างนี้แล้วดูผม คือวิวดีมาก แต่มันถ่ายรูปไม่ได้เลยเพราะว่าลมแรงมากทุกคนดู คือวิวสวยมาก ของจริงยิ่งสวยกว่าในนี้ คือเหมือนแบบ เหมือนอีกโลกหนึ่งอะ พูดตรง ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่น้ำตก Dettifoss แล้วนะ แต่ทางเข้ามันดูแห้งแล้งกันดารมากเลยดูดิ นี่คือที่จอดรถนะ ฝั่ง West นะ คือมันมีสองฝั่งทุกคนที่จอดอะ West กับ East แต่เขาบอกว่า West เนี่ยเป็นถนนลาดยาง แล้วก็เห็นน้ำตกได้ชัดกว่า แต่ว่าถ้าเป็น East เนี่ยจะเข้าไปใกล้น้ำตก แต่เห็นชัดน้อยกว่าฝั่ง West แล้วก็ถนนไม่ดี ถนนลูกรัง แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือ ถ้าใครจะมา นี่ผมขับมาเนี่ยสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงนะ จากเมืองที่แล้ว มีร้านอาหารหนึ่งร้านคือร้านนี้ มีฮอทดอก มีซุปเนื้อ มีกาแฟ แค่นี้หมดละ เพราะฉะนั้นใครจะมาก็เตรียมเสบียงมาให้ดีๆ ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปที่น้ำตกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันของจริงเป็นยังไง ฟ้าเปิดอยู่นะวันนี้ นี่คือทางเข้าไปที่น้ำตก Dettifoss นะ ถ้าดูจากป้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้เดินเข้าไปประมาณ แปดร้อย เมตร แต่จริงๆ ตอนที่ดูข้อมูลมาเหมือนจะสั้นกว่านั้นนะแต่ว่าก็ต้องเชื่อป้ายเขาปะป้ายเขาบอก แปดร้อย ก็ แปดร้อยปะแต่ดูทางเข้าดิ เหมือนเราเดินอยู่บนดวงจันทร์เดินอยู่บนไหนก็ไม่รู้ ทุกคนเดินเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตรนะ จริงๆ มันจะมีทางแยกตอนที่เหลืออีกประมาณ สองร้อย เมตร ว่าจะไปดูแบบภาพกว้างหรือว่า close up view ถ้าไปภาพกว้างนะ ต้องแยกไป แต่ตอนนี้เราตัดสินใจเดินเข้ามาข้างในก่อน เพื่อมาดู close up view ซึ่งคนที่เราบอกว่ามันเป็นหินหินน่ะข้างหน้ามันคืออย่างนี้ พร้อมยัง พร้อมยังทุกคน พร้อมยัง โอ้หลังจากเราไปเห็น Dettifoss แบบ close up มาแล้ว ตอนนี้เราจะไปที่ Selfoss เพราะว่าพอเดินย้อนกลับมา มาถึงทางแยก มันจะมีให้เลือกว่าเราจะไป Selfoss หรือจะไปดู Dettifoss ด้านหน้า โอ้ย ปากแข็ง
ตอนนี้ปวดฟันกรามหมดเลยอะเกิน
หนาวกัดกรามงี้เหรอ
หนาวกัดกราม
แต่เราเป็นคนเหนือนะ เราต้องชินกับอากาศหนาวสิ
น้องว่าอันนี้มันหนาวแบบเย็นยะเยือกอะ
เดี๋ยวไปดู Selfoss ทางนี้คือสั่งซุปไว้
ซุปเนื้อกินไปแล้วอร่อยมากแต่เราก็แบบฉันต้องรีบไปละก็เลยแบบเออยูฉันขอฝากซุปไว้หน่อยเดี๋ยวฉันกลับมาเอานะอะไรอย่างเงี้ยโอเค of course
เลิศอ่ะ แล้วเดี๋ยวต้องออกไปกินซุปต่อ
เอากินซุปต่อ
แล้วมันจะร้อนอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ร้อน
ฝากเขาอุ่น
เออเดี๋ยวต้องฝากเขาอุ่นดูซิเขาจะมีที่อุ่นไหม
<laughs> ทุกคนเราเดินมาถึงแล้วนะ Selfoss ทุกคนให้ดูใกล้ๆ แล้วมันก็ไหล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 ไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไปเป็น Dettifoss ที่เราเดินผ่านมาตรงนั้นนะทุกคนตอนนี้เราออกมาจากน้ำตกสองน้ำตกแล้วนะ มอสจะกลับไปเอาซุปที่ฝากไว้ One hot dog มาลองฮอทดอกไอซ์แลนด์กันนะทุกคนนะ มีคนบอกว่านี่แหละฮอทดอกประทังชีวิตที่ไอซ์แลนด์ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรกินนะ ซุปยังร้อนไหม
นิดนึงได้อยู่
ซุปเนื้อทุกคน thank you
Have a nice day.
อืม อะไรร้อนๆมันก็อร่อยหมดแล้วทุกคน เพราะว่าอากาศมันเย็น เติมพลังก่อนไปต่ออีกที่หนึ่งนะ ซึ่งทุกคนฮอทดอกเนี่ย ราคาอันละเท่าไหร่ปะสองร้อยกว่าบาท แต่มันดีสุดแล้วตรงเนี้ย แล้วเขาบอกว่ามันมีร้านเขาอยู่ร้านเดียวนะตรงเนี้ย ถ้าจะหารีสอร์ทอีกที่หนึ่งคือต้องขับไปไกลอีก สี่สิบ นาทีจากนี่ ผูกขาดเวอร์ ไป ไปต่อครับ ทุกคนดูวิวข้างหน้าดิ เขามันแบบสุดยอดแล้วเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ เห็นรถเขาจอดเยอะก็เลยขอวนเข้าไปแป๊บนึง มันคืออะไร คนเยอะมากดูดิฮาเวเรอร์
ว้ายทะเลทรายซาฮารา
คืออะไร เออดูดิอ่ะสรุปเราไปกันต่อทุกคน เพราะว่าคุณเบนบอกว่าไม่มีอะไรแต่ภูเขาแบบอลังการมาก
ใช่
ทุกคนแล้วตอนนี้เรามาถึงน้ำตกอีกที่หนึ่งแล้วนะ น้ำตกอีกแล้ว เมืองนี้น้ำตกสวยเยอะมาก นี่คือโกดาฟอสนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าใช่นะโกดาฟอสขับมาจากเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปจริงๆขับรถมาเนี่ยก็เห็นเลยนะ น้ำตกใหญ่มากเลยแล้วก็ที่จอดรถมีสองฝั่งเหมือนเดิม เรามาจอดฝั่งที่เขาบอกว่าจะเห็นน้ำตกได้แบบเต็มๆคือมันต้องทำการบ้านจริงๆนะ ยิ่งแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ย นี่ ต้องมาจอดฝั่งใต้ South Side ทู พี เหรอต้อง ทู พี South Side ไม่ใช่ เพราะว่าฝั่งใต้เนี่ยเดินใกล้สุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตร ก็จะถึงน้ำตกแล้ว แล้วก็มุมเนี้ยเขาบอกจะได้มุมเต็มโค้งครึ่งวงกลมของน้ำตก เหมาะกับการถ่ายรูปกว้างๆ เดี๋ยวไปดูกัน เพราะจริงๆเมื่อกี้ก็มีคนไปจอดในอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แต่เราเลือกฝั่งนี้ละ ทุกคนเราเข้ามาแล้วสวยมาก ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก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 ดูดิ เกิน ทุกคนคือมันก็เดินเข้ามาได้ลึกสุดแค่นี้นะเห็นปะ มันก็ได้แค่นี้แหละอุ้ยฟ้าเปิดพอดีตรงนั้น เสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราจะเข้าที่พักแล้วทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ทางเหนือของไอซ์แลนด์แล้วนะ จะไปที่เมืองอาคูเรรีเดี๋ยวไปดูที่พักที่อาคูเรรีกัน
มันใช่ปะ
อยู่สองวัน
โคตรเลิศพี่พี่ออไปดูตู้เย็นสเมกนะคะ สีเหลืองสวยมาก
นี่เลยคือเราถึงที่พักแล้ว ทุกคนเราดูวิวรอบบ้านที่เมืองอาคูเรรี โห วิวหลักล้าน มันเหมือนมาอีก อีกที่หนึ่งเลยอ่ะ ต่างจากเมื่อวานมากทุกคนดูดิ เอาตรงๆป่ะ มันเหมือนอยู่แบบสวิตเซอร์แลนด์ คือบรรยากาศตรงนี้มันเหมือนสวิตเซอร์แลนด์มาก คือเป็นเมืองที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเที่ยวในเมืองกันนะ หลังจากที่เราไปเที่ยวธรรมชาติกันมาแบบเต็มอิ่มแบบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนที่บ้านแล้วไม่ไหวแล้วครับทุกคน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวในเมืองอาคูเรรีซึ่งเป็นเมืองและมีความเป็นเมืองที่สุดรองจากเรกยาวิกในทริปนี้เลยก็ว่าได้ คิดว่านะไป
I want to go to is take a photo with um uh mountain.
เหมือนเราอยู่ในห้องขาวๆ มีกระจกหลายๆบาน อุ้ย ประตูห้องเปิด ทุกคนดูดิ ร้านน่ารักมาก